อามินอามินตื่นได้ยังลูกเดี๋ยวไปโรงเรียนสาย อามิน
ไปต่อเพื่อน
ไปลูกพี่จะตามไปติดติด ไอ้เบลวันนี้วันอะไรวะ
วันนี้เหรอวันจันทร์ไง
เออวันนี้มีสอบนี่วะเออใช่วะ
ถ้างั้นเราไปกันเลย
ไป พ่อพ่อฝากจักรยานด้วยครับสายแล้ว
ขอลูกทำไมไม่ไป
เวลา แปดนาฬิกา
ประเทศไทยรวมแล้วหน้าชาติไทย
เบเบลกูมาหรือยัง ยัง ก็ไป ไปผมเกอะไรไหม
อะไรวะ นาฬิกาอะไรวะ
นาฬิกาปอกูซื้อตามประเทศ
ประเทศไหนวะ
จีนไม่ใช่จีนธรรมดาจีนแดง หัวเราะทำไมเอ้ย หัวเราะทำไมเบล
ไอ้ลูกแก ลงมาแล้ว
อ่านะคะนักเรียนตามสัญญานะคะวันนี้เราจะมีการสอบกัน อ่านาเบลมารับข้อสอบไปแจกเพื่อนสิ
เบลลองทำไม กูก็ไม่เป็นเหมือนกัน
พี่พี่พี่เอาไปทำไม
ทำไมมีปัญหาเหรอ เราไป เออเออ เออเออ ไม่เห็นปากกูแล้ว
ขออภัยคุณครูที่กำลังทำการสอน ขอเชิญคณะครูมาประชุมที่ห้องประชุมสี่ปะลุกาด่วน ขอบคุณค่ะ
อามินอามินอามิน
ครับไหนครับ
มาแจกนมแทนครูหน่อย
อะไรครับครู ปสี่ไป ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดปสี่แปด
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาไปแบ่งกันต่อนะหนูไม่ครบ ทำไมฉันไม่ได้ล่ะฉันไม่ยอมฉันไปฟ้องครู
มีอะไรนะกิน
คุณครูคะทำไมหนูไม่ได้นม ดารามีเป็นคนแจกสงสัยดารามีแอบเอาได้เลยค่ะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวครูจัดการให้
ขอบคุณค่ะ
พ่อพ่อหนูกลับมาแล้ว
เอาลูกกลับมาแล้วก็ดีช่วยเอาเงินค่ามะพร้าวไปให้เจ้าของหน่อย
ทำไมเงินกับใบเสร็จไม่ตรงกันกับพ่อพ่อโกงเหรอ
เฉยๆนะลูก พ่อทำเป็นประจำ จะได้มีเงินเยอะให้ลูกไง
อ๋อได้ได้ไปก่อนนะพ่อ
อาเมนอาเมน
มีอะไรจ๊ะนักสาว
แกมาทำมาทำแก๊กหล่อเลยคุณปยาได้ไปพบ
ได้จ้ะนักสาว ขออนุญาตครับ
ใช่ครับ
ครับ
พวกเรารู้ไหม ว่าโรงเรียนหายไปไหน ใครเป็นผู้ขโมยไป
ผมไม่ทราบครับ
แต่ผมรู้ครับว่าเป็นใคร
แล้วพวกเราสงสัยใครล่ะ
ดารามีครับ
พวกเราไปสืบนะ พรุ่งนี้เรียกเดรามีมาพบครู
ได้ครับ Ngapel Pak Nando, Mawi Pak Nando, Ini Pak Duacan. Ngapel เจอไหม Mawi เจอไหม งาไปที่เราตาไป
เฮ้ยดารามีทำอะไร
ผมแกไปจับดารามีไป
พี่พี่จับผมทำไมแกขโมยนมผมเปล่าผมเปล่า
ไม่ต้องโกหกไปไปไปกับเพื่อน
จริงไหมดารามี มีคนมาสีมาบอกว่านมไม่ครบ เธอเป็นคนขโมยนมไปใช่ไหม
ผมเปล่าครับครูผมเปล่าครับครู
ครับทำมีครับ
ไหน
นี่ครับหลักฐานครับมาแอบกินนมหลังโรงเรียนครับ
ใช่ครับแต่
อย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อ
เอาเงียบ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 โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ ถ้าไม่มีใครยอมรับครูจะเรียกตำรวจมา เอาไปเรียน
พ่อพ่อหนูกลับมาแล้วพ่อพ่อหนูกลับมาแล้ว
เม้งมีอะไร
พ่อผมอยู่ไหน
พ่อมึงเหรอโดนตำรวจจับไปแล้วไปคงมะพร้าวเขานี่
ไม่เป็นไรนะอามีน คนเรา ทำผิดก็ต้องยอมรับผิด แต่อามีน จะต้องเป็นคนดี
ครับ
จะต้องไม่ทำตัวอย่างเหมือนพ่อนะอามีนนะ น้าก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะ เดี๋ยวถ้าไม่มีอะไรเดี๋ยวน้าไปก่อนนะ เอาเงิน ค่าขนม
ครับนะ รามีมานี่
อะไรอีกครับพี่
ไปหาครูด้วยกัน ไปไปด้วย เอาไว้ก่อนปลอดภัยดารามีมาวิ่งมึงไปมึงไปนั่งนู้น ขออนุญาตครับ
ใช่ครับ
ผมมีเรื่องจะสารภาพครับ
มีเรื่องอะไรว่ามาสิ
ผมเป็นคนขโมยนมเองครับไม่ใช่ดารามีครับ
แล้วที่เห็นไดนาเมแอบดื่มนมล่ะ
อ๋อตอนนั้นเหรอครับ เฮ้ยหิวจังเลย ฮะ นมใครวะมาทิ้งไว้ตรงนี้ ไปกินดีกว่า
อ๋อแบบนี้เอง แล้วอามีนล่ะ ขโมยนมตอนไหน
ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด สามสิบแปด ไม่ยอมเพื่อน
อามีนดีแล้วที่มาสารภาพ ไม่อย่างนั้นทุกคนคิดว่าดารามีเป็นคนขโมย อามีนต้องพอใจ ในสิ่งที่อามีนมี หลังจากนี้อามีนก็อย่าไปโกงใครนะ สัญญากับครูนะ
ได้ครับผมสัญญาว่าผมจะเป็นคนดีครับ
งั้นอามีนขอโทษดารามีเสีย
ดารามีพี่ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรครับพี่
งั้นเราไปเล่นกัน เรารู้สึกผิดว่ะแล้วเราจะทำยังไงดีวะ
เราชวนดารามีไปเที่ยวกันดีกว่า
ไปไหนล่ะเราไปน้ำตกดีกว่า
เออ
ไป ใครให้มึงขึ้นวะ มึงไม่ขึ้นคันนู้น แต่ละมีมันขึ้นคันนี้ มันดีๆเดี๋ยวมันจะตก งั้นเราไปกันเลย ฮ่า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  ทำไมหนักวะ มันขึ้นมาทำไม ดารามีมา มึงไปขึ้นแล้วนะเบล พร้อมไหม ไป